วิดีโอที่เพื่อนๆจะเห็นต่อจากนี้ คือวิดีโอเหตุการณ์จริง อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หนึ่งในสวนสนุกที่เด็กๆอยากไปมากที่สุดในโลก คงจะหนีไม่พ้นสวนสนุก Disneylands เพราะทันทีที่คุณก้าวขาเข้าไป ไม่สนว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็จะรู้สึกกลับไปเป็นเด็กได้อีกครั้ง แต่สวนสนุกที่เต็มไปด้วยความสนุก กลับมีตำนานสยองขวัญมากมาย คุณคิดว่าเรื่องนี้มีจริงหรือไม่ วันนี้สาระแลนด์จะพาไปดู 8 ตำนานสยองขวัญของสวนสนุก Disneylands ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Small World คือเครื่องเล่นที่เราจะนั่งอยู่บนเรือ และเรือจะแล่นเข้าไปในปราสาท Small World ในนั้นเราจะเจอบรรดาตุ๊กตาออกมาร้องเพลงในปราสาท ตามแบบฉบับของดิสนีย์ แต่มีเรื่องเล่ากันในหมู่พนักงานเกี่ยวกับตุ๊กตาใน Small World ที่มีชีวิต พนักงานคนหนึ่งที่ทำงานใน Small World อ้างว่าเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนมีใครเคลื่อนไหวอยู่ใน Small World ตลอดเวลา ทั้งๆที่เวลานั้นเครื่องเล่นปิดให้บริการไปแล้ว และเขาก็เชื่อว่ามีผีพนักงานที่เคยเสียชีวิตใน Disneylands เข้าสิงตุ๊กตาเหล่านั้นอยู่ Space Mountain หรือที่คนไทยจะเรียกกันว่ารถไฟเหาะในความมืด เราแทบจะมองไม่เห็นทางข้างหน้า แต่กลับทำให้เราเสียวอย่างบอกไม่ถูก และเป็นเครื่องเล่นสุดฮิตใน Disneylands แต่แล้วในช่วงปีที่ 1970 ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครื่องเล่นตัวนี้ว่า ถ้าหากรอบไหนก็ตาม มีคนเล่นเพียงแค่ 5 คน จากจำนวนที่นั่ง 6 คน จะมีวิญญาณนั่งติดตามไปในที่ที่ว่างอยู่ และที่สำคัญ รถไฟเหาะรอบนั้นจะหายไปนานกว่าปกติ ในแต่ละปีจะมีคนมากมายจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมาที่สวนสนุก Disneylands บางคนเดินทางมาเพื่อเล่นเครื่องเล่น ถ่ายรูป หรือไม่ก็ขอแต่งงาน แต่มีอีกจำนวนไม่น้อย ที่นำเถ้ากระดูกของคนรัก แอบเอามาฝัง หรือไม่ก็โปรยไว้บริเวณรอบๆ Disneylands และจุดที่นิยมมากที่สุดก็คือบ้านผีสิง และเรือโจรสลัด เครื่องเล่นสุดฮิตจากหนังดังอย่าง Pirates of the Caribbean อย่างเช่นคุณแม่คนหนึ่งได้นำเถ้ากระดูกของลูกชายตัวเอง มาแอบทิ้งไว้ตามเครื่องเล่นต่างๆที่ลูกตัวเองชอบ ดีไม่ดี ถ้าหากเพื่อนๆได้มีโอกาสไปเที่ยว Disneylands อาจจะเจอใครกำลังเอาเถ้ากระดูกมาทิ้งไว้ก็เป็นได้ Mission Space คือเครื่องเล่นที่จำลองให้เราเป็นนักบินอวกาศ ที่กำลังจะล่องยานจากโลกไปจอดบนดาวอังคาร เครื่องเล่นที่ไม่ค่อยมีความตื่นเต้นอะไรมากมาย จนกระทั่งในปี 2005 มีเด็กชายวัย 4 ขวบ เสียชีวิตในขณะที่กำลังเล่น Mission Space อยู่ และหลังจากนั้นก็มีผู้ที่พบเจอประสบการณ์แปลกๆ เขาเล่าให้ฟังว่า เขาจะรู้สึกหนาวอย่างผิดปกติทุกครั้งที่นั่งบริเวณจุดที่เด็กชายคนนั้นเสียชีวิต ใกล้ประตูทางเข้าใน Disneylands จะมีอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวเก่าแก่ของวอลต์ ดิสนีย์ชายผู้ก่อตั้ง Disneylands มีอยู่ครั้งหนึ่ง พนักงานคนหนึ่งบังเอิญเห็นไฟในห้องของวอลต์ ดิสนีย์เปิดอยู่ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในในห้องนั้น เพื่อที่จะปิดไฟ เพราะปกติส่วนนี้จะไม่มีการเปิดไฟ แต่ทันทีที่เขาลงมาถึงหน้าทางเข้า เขาตัดสินใจมองกลับไปที่อพาร์ตเมนต์อีกครั้ง ปรากฏว่าไฟมันเปิดขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่ง และยังมีอีกหลายคนที่เห็นว่าไฟในห้องมักจะเปิดปิดเอง เสมือนว่าวอลต์ ดิสนีย์ยังใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั้น บ้านผีสิง อีกหนึ่งเครื่องเล่นสุดฮิตที่ทุกสวนสนุกบนโลกต้องมี และที่ Disneylands ก็เหมือนกัน ในบ้านผีสิงของ Disneylands ติดท็อประดับความน่ากลัวแบบ 5 ดาว แต่แล้วก็มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของคนที่ได้ไปเล่นหลายคน เล่าตรงกันว่า ในนั้นจะมีเด็กผู้ชาย2คนนั่งอยู่ในห้องโถง คนหนึ่งหัวเราะอย่างมีความสุข แต่อีกคนกลับร้องไห้ ตอนแรกหลายคนก็เข้าใจว่าเป็นพนักงานเซตเอาไว้ แต่เมื่อกลุ่มของพวกเขาเดินถึงทางออก ก็บอกกับพนักงานว่าเด็กผู้ชาย2คนตรงนั้นน่ากลัวมากๆ พนักงานกลับทำหน้างงๆ และบอกว่าไม่มีการเซตเด็กชายไว้ในบ้านผีสิง แล้วพวกเขาทั้งคู่มาจากไหน และภาพที่เพื่อนๆเห็น นี่เป็นภาพที่ถูกถ่ายได้ในบ้านผีสิงใน Disneylands โรงแรมที่อยู่ในสวนสนุก Disneylands ที่คนนิยมไปนอนพักนั่นก็คือ Tower of Terror แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่ที่ตัวโรงแรม แต่กลับอยู่ที่พนักงานที่ทำงานที่โรงแรมนี้ มีเรื่องเล่าถึงเด็กยกกระเป๋าที่เสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย ในขณะที่เขากำลังนำกระเป๋าขึ้นไปส่งให้กับลูกค้า และมีพนักงานหลายคนในที่นี้ยังเล่าว่า บางครั้งเขาเห็นวิญญาณของพนักงานยกกระเป๋าคนนั้น วนเวียนอยู่สถานที่แห่งนี้ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีคนเห็นอยู่ นอกจากเครื่องเล่นที่หลายๆคนนิยมเล่นแล้ว Disneyland ยังขึ้นชื่อเรื่องการแสดงโชว์ และในปี 1974 เกิดเหตุสยองขวัญเพียง 2 สัปดาห์ หลังเปิดการแสดงที่มีชื่อว่า American Sing เป็นโรงละครที่หมุนได้ โดยฉากการแสดงจะมีทั้งหมด 6 ฉาก และเปลี่ยนทุกๆ 3 นาที และมีหญิงสาววัย 18 ปี เธอชื่อเดบราสโตน ที่มาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับ เธอกลับไปยืนอยู่บริเวณที่เวทีหมุนได้ ในขณะที่กำลังเปลี่ยนฉาก ร่างของเธอถูกเวทีบดขยี้จนเสียชีวิต เสียงกรีดร้องของเธอดังไปทั่วโรงละคร แต่ผู้ชมกลับคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการแสดง และหลังจากที่เธอหายตัวไป อีกหลายชั่วโมงต่อมา ทีมงานก็กลับมาพบร่างของเธอแหลกเหลวอยู่คาเวที และทางดิสนีย์จึงประกาศยกเลิกโชว์นี้ทั้งที่แสดงได้เพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น และวิดีโอที่เพื่อนๆจะเห็นต่อจากนี้ คือวิดีโอเหตุการณ์จริง อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
And now, let's travel on through history and hear America sing. Sing it, Sam. Yankee Doodle traveled south, riding on a riverboat. Played a tune and sang it out and sounded like a billy goat. Yankee Doodle liked the South, sang their song so dear. Thought they were most elegant for everyone to hear. Yankee Doodle sing it up, Yankee Doodle bang. With fine music and the working in the funky hand.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 8 ตำนานสยองขวัญของสวนสนุก Disneyland ที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้ เรื่องสุดท้ายเนี่ยผมยอมรับตามตรงเลยนะครับ พอได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมาเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเหมือนกัน ว่าแต่เพื่อนๆเคยเจอเรื่องแปลกๆในสวนสนุกกันบ้างไหมครับ ถ้ามีใครเจอสามารถเล่าให้เราฟังได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้ามีโอกาสอีก ผมจะหาเรื่องหลอนๆมาเล่าให้เพื่อนฟังกันอีกนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สาระ แลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ